สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารกีฬามาฝากกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ หนึ่งเดียวจากไทย เสนอชื่อนุศราต้อมคำ อดีตมือเซตทีมชาติไทย ชิงตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายนักกีฬา สหพันธ์วอลเลย์บอล สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือไฟ เผยรายชื่อนักตบยางจากทั่วโลก ให้ได้รับการเลือกตั้ง เป็นหนึ่งในคณะกรรมการฝ่ายนักกีฬา โดยมีชื่อของซาร่านุศราต้อมคำ ซึ่งการเลือกตั้งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน โดยผ่านทางการโหวตให้คะแนนเสียงทางออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์มการโหวตลูมิ สำหรับผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงคือ นักกีฬาจากทั่วโลกที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และลงทะเบียนกับทางไฟมาแล้ว แปด ปีก่อนการเลือกตั้ง ซึ่งได้รับการติดต่อโดยลูมิ ในวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา พร้อมคำแนะนำอย่างละเอียด เพื่อลงคะแนนโหวตเลือกคนที่เหมาะสม เข้าไปทำหน้าที่คณะกรรมการฝ่ายนักกีฬา ในอีก สี่ ปีนับจากนี้ไป สำหรับคณะกรรมการฝ่ายคณะกรรมการฝ่ายนักกีฬาจะมีทั้งหมด สิบ คน ทำงานอยู่ในวาระระหว่างปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบแปด โดย ห้า คนจะผ่านทางการแต่งตั้งโดยบอร์ดบริหารของไฟ ส่วนอีก ห้า คนจะได้มาจากการเลือกตั้ง จากนักกีฬาทั้งในส่วนที่เป็นวอลเลย์บอลในร่ม และวอลเลย์บอลชายหาด ในส่วนของคณะกรรมการที่จะได้มาจากการเลือกตั้ง ห้า คนนั้น จะมีแคนดิเดตทั้งหมด สิบห้า คน ประกอบไปด้วยชาย เจ็ด คน หญิง แปด คน โดยผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงจะโหวตได้เพียง สี่ คน แต่แคนดิเดตที่โหวตให้นั้น จะต้องมาจากกลุ่มที่ต่างกัน ซึ่งประกอบไปด้วยในร่มชาย เลือกได้หนึ่งคน ในร่มหญิงเลือกได้หนึ่งคน ชายหาดชายเลือกได้หนึ่งคน และชายหาดหญิงเลือกได้หนึ่งคนค่ะ โดยแคนดิเดตแต่ละกลุ่ม สี่ กลุ่มที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุด จะได้เข้าทำหน้าที่เป็น FIVB Athlete Commission ส่วนอีก ห้า คน คนที่ ห้า จะพิจารณาจากคนที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจากแคนดิเดตที่เหลือ โดยไม่คำนึงถึงกลุ่มหรือเพศ รวมทั้งหมด ห้า คน สำหรับซาร่านุศราต้อมคำ วอลเลย์บอลหญิงไทย จะมีคู่แข่งในกลุ่มวอลเลย์บอล Women ประกอบไปด้วย โซล่าเบนซาเลมจากแอลจีเรีย จอร์แดนลาสันจากสหรัฐอเมริกา และวิกตอร์นันนาเทมจากแคเมรูนค่ะ